RMUT TALK
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะพบกันนะคะทุกวันจันทร์อังคารช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะเจอกันเช่นเคยนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะวันนี้ประเด็นข่าวสารของเราค่ะการพูดคุยเป็นการเปิดโครงการผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงรุ่นที่สองแล้วนะคะซึ่งจัดขึ้นโดยคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะอยู่ในสายกับเราวันนี้นะคะต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์กันทัศยาอัครศิริรัตนานะคะอาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเพื่อสุขภาพคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้โครงการนะคะอบรมดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงรุ่นที่สองนะคะต้องเรียนถามที่มาหรือว่าจุดเริ่มต้นนะคะอาจารย์ในการที่เรามีการกำหนดนะคะโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะ
อ๋อ อ่าค่ะ ขอ ขอแก้ไขนะคะ เป็นหลักสูตรผู้ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุหรือว่าภาวะผู้พึ่งพิงนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็คือ อ่า สำหรับโครงการนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปิดกิจการการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็สำหรับ อ่า อ่า หลักสูตรนี้นะคะ เราเปิดมาแล้วหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สองนะคะ
ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการ อ่า การบริหารการดำเนินงานเกี่ยวกับกิจการดูแลผู้สูงอายุ รวมถึงจะสอนในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็ระเบียบข้อบังคับของการจัดตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องเรียนถามเป็นความรู้นะคะอาจารย์คะปัจจุบันนี้ค่ะต้องบอกว่ามีศูนย์ที่เขาเปิดในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมากน้อยไงบ้างคะในบ้านเราอะค่ะ
เอ่อ คือจากตามเทรนด์นะคะ ก็คือไม่เกิน อ่า ห้าปี สิบปีเนี่ยนะคะ ก็คือผู้สูงอายุจะมีจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิด อ่า ตอนนี้ก็คือ อ่า ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุมีนะคะ แต่ว่ายังมี ยังไม่มีจำนวนมากนะคะ ก็ถ้าเกิด อ่า ถ้าเกิดจบปริญญาตรีนะคะ หรือว่า เอ่อ เคย เคยเป็น อ่า ผู้ปฏิบัติงานในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ แล้วมีหนังสือรับรองอะค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าอบรมได้เลยค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนที่เขาจะเปิดเนี่ยนะคะเขาจะมีการอบรมในหน่วยงานไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ถ้าจะเปิดก็คือเรารับประชาชนทั่วไปค่ะ ก็คือ อ่า อย่าง อย่างรอบรุ่นหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ ก็ อ่า จะมีประชาชนทั่วไปที่เขาต้องการที่ อ่า จะเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้ว ที่จะเปิดกิจการ อ่า บางท่านก็เคยปฏิบัติงานในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ และต้องการจะเปิดกิจการเองนะคะ เพราะว่าอย่างคนที่เคยปฏิบัติงานในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอะค่ะ ก็จะทราบว่าจำนวนผู้สูงอายุตอนนี้นะคะ
ค่ะ
คือมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า อ่า การที่อย่างเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเราเปิดรับสำหรับบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจเหรอคะ จะต้องมีพื้นฐานไหมคะว่าเคยดูแลผู้สูงอายุมาก่อน หรือว่าเคยเรียนในด้านของการดูแลผู้สูงอายุหรือว่าผู้มีภาวะพึ่งพิงอะค่ะ
อ๋อไม่จำเป็นค่ะสำหรับหลักสูตรนี้คือต้องเหมาะอ่าต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเลยนะคะคือเรามาเรียนในเรื่องของการบริหารกระบวนการนะคะบริหารนะคะอ่าในส่วนนี้นะคะเราจะไม่ใช่ผู้ปฏิบัติงาน
ค่ะ
ถ้าจะเป็นผู้ปฏิบัติงานเราจะมีอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะก็จะเปิดกับหลักสูตรนี้ด้วยซ้ำนะคะก็ถ้าถ้าเกิดหลักสูตรดูแลผู้ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะคะอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะเรียนจบปริญญาตรีนะคะหรือเคยปฏิบัติงานในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแล้วได้รับหนังสือรับรองค่ะก็คือสามารถสมัครเรียนได้เลยค่ะ
อืม นะคะ พูดง่ายๆว่าอันเนี้ยเป็น ต้องเรียกว่าเป็นคอร์สสำหรับผู้ที่สนใจจะเปิดนะคะ เป็นสถานดูแลผู้สูงอายุนะคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ส่วนของในคอร์สอะค่ะเราก็จะมีสอนในเรื่องนะคะสอนในเรื่องของความรู้ทั่วไปการส่งเสริมสุขภาพก็คือเราจะสอนในเรื่องของโปรแกรมอาหารนะคะที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็จะสอนในเรื่องของวิธีการดูแลผู้สูงอายุนะคะอ่ารวมถึงนะคะก็จะมีสอนในเรื่องของการบริหารนะคะอ่ารวมถึงเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เคยเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะก็
ค่ะ
จะให้มาอ่าเหมือนเราเชิญมาก็คือถ้ามีประสบการณ์ในการเปิดนะคะถ้าเกิด คนที่มาเรียนกับเรานะคะก็ จะได้นะคะจะได้องค์ความรู้จากท่านนะคะก็เชิญมาจากศูนย์ดูแลผู้สูงอายุสุพิกาเฮลท์แคร์ที่เป็น เอ็ม โอ ยู กับเรานะคะก็ ท่านก็จะแนะนำในเรื่องของการเปิดสถานที่ต้องเตรียมความพร้อมยังไงยื่นที่ไหนถึงจะเปิดได้นะคะอันนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าจะให้อธิบายในภาพรวมกันสักหน่อยนะคะ ว่าการจะเปิดสถานดูแลผู้สูงอายุได้เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเริ่มมองแล้วว่าเนี่ยน่าจะเป็นในหนึ่งหนทางหรือว่าในหนึ่งทิศทางที่ อ่า อย่างที่บอกก็คือใน สี่ ปี ห้า ปี เราจะเป็นสังคมผู้สูงวัยที่มีผู้สูงอายุที่มากขึ้นน่ะนะคะ คนที่จะเปิดใน ในสถานการดูแลผู้สูงอายุได้เองเนี่ย เราจะต้องมี มีอะไรบ้างคะ เป็นปัจจัย อย่างเช่น เรื่องของทุนทรัพย์หรือว่าอะไรยังไงอะคะ
เอ่อก็คือหนึ่งก็คืออ่าทุนทรัพย์เนาะที่ที่ต้องมีความพร้อมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีใบนะคะเราเรียกว่าใบผู้ดำเนินการ อ่าผู้ดำเนินการนะคะอ่าอ่าจะต้องมีใบในเรื่องของผู้ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุหนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงนะคะแล้วก็อ่าถ้าเกิดมีใบอ่าปกติก็คือถ้าเกิดอ่าอบรมกับเราเสร็จแล้วนะคะเรา
ค่ะ
อ่าจะได้ใบรับรองจากอ่าสถาบันของเรานะคะก็เอาใบนี้นะคะใบรับรองเนี่ยนะคะไปสมัครสอบช่วงปลายปีนะคะก็ประมาณพฤศจิกานะคะประมาณพฤศจิกาธันวานะคะจะมีการเปิดสอบของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะอ่าแล้วก็ใช้หนังสือรับรองจากเอ่อหลักสูตรของเรานะคะไปสอบนะคะของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหลังจากได้ใบเสร็จแล้วอะค่ะก็คือสามารถที่จะดำเนินการในการเปิดได้นะคะก็ต้องมีการเตรียมสถานที่ก่อนนะคะแล้วก็ อ่า ต้องทราบขั้นตอนการยื่นนะคะ ว่า เอ่อ ถ้าเกิดอยู่ใน อ่า กรุงเทพปริมณฑลนะคะ
ค่ะ
กับอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
สถานที่ก็จะแตกต่างกันในการยื่นนะคะ อย่างรอบที่แล้วก็คือ เอ่อ รุ่นที่หนึ่งนะคะ ของเราคือเรียนประมาณ สามสิบ กว่าคน ประมาณ สามสิบสี่ คนนะคะ
โอ้ ค่ะ
ก็สอบผ่านประมาณร้อยละเก้าสิบนะคะ
อืม
แล้วก็ อ่า ได้มีการติดตามข้อมูลก็มีบางท่านก็มีการแพลนในการจะเปิดแล้วในปีหน้านะคะ
โอ้ นะคะ งั้นก็แสดงว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของผู้ที่มาอบรมกับทางคณะ แล้วก็
ใช่
มีแพลนหรือว่ามีสิทธิ์ในการที่จะสามารถที่จะไปเปิด สถานในการดูแลนะคะ ศูนย์ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีความพึ่งพิงได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ อาจจะต้องมีการย้ำกันสักหน่อยนะคะ ว่าสำหรับคุณสมบัติค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ในการอบรมนะคะ โครงการผู้ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงรุ่นที่สองนะคะ อาจารย์คะ จะต้องมีคุณสมบัติ อายุเท่าไหร่ แล้วก็ต้องจบการศึกษายังไงบ้างอะค่ะ
อ่า ก็คืออายุนะคะ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีทุกสาขานะคะ หรือเคยเป็นผู้ปฏิบัติงานนะคะ อ่า ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ อ่า ใน อ่า ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุสามารถออกหนังสือรับรองว่าเคยปฏิบัติงานนะคะ ก็สามารถสมัครสอบได้ค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีนะคะ
ค่ะ แล้วในเรื่องของการอบรมล่ะคะ เราจะมีระยะเวลาในการอบรมเนี่ยกี่วันคะ
อ่า ถ้าเกิดเป็นคอร์สของ ของคณะนะคะ ก็คือจะอบรมทุก ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ประมาณ สิบแปด วันนะคะ นอกจากมีการอบรมในส่วนของทฤษฎีกับปฏิบัติแล้ว เราจะมีไปศึกษาดูงานที่สุพิกาเฮลท์แคร์ด้วยนะคะ ก็เราก็จะพาไปดูงานในสถานที่จริงด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในช่วงของวันที่จะเราจะเริ่มมีการอบรมอะค่ะ ในช่วงเดือนไหนคะอาจารย์
อ่า ประมาณสิงหากันยาค่ะ
สิงหาแล้วก็กันยานะคะ ช่วงนี้นะคะ
ค่ะก็ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่คณะการแพทย์บูรณาการที่ศูนย์รังสิตใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาเรียนที่ศูนย์รังสิตนะคะ
ค่ะ เพราะว่าบางท่านอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ จะไปที่คลองหกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ที่ทางคณะนะคะ เปิดเรียนนะคะ ที่ศูนย์รังสิตนะคะ ตรงแถวๆปาก ปากทางเข้าเมืองเอกนะคะ อาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือจากปากทางเข้าเมืองเอกมาประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ จะเห็นป้ายมหาลัยอยู่ขวามือนะคะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลักสูตรนี้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมง และเราจะเริ่มเรียนนะคะ ในช่วงของสิงหาถึงกันยานะคะ ในระยะเวลาประมาณ สิบแปด วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรนี้ค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
อ่า ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ในส่วนนี้เราจะรวมค่าเอกสาร การลงทะเบียน รวมถึงจะมีค่าอาหารว่าง และก็อาหารกลางวันเรียบร้อยเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับช่องทางค่ะ ในการที่จะเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็สมัครเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ก็หลักๆนะคะ ให้เข้าดูเว็บไซต์ของคณะการแพทย์บูรณาการของม-ของมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Facebook นะคะ Facebook ของคณะการแพทย์บูรณาการ แล้วก็ เอ่อ Facebook ของศูนย์การศึกษาต่อเนื่อง แล้วก็วิทยาการสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็น อ่า ศูนย์ที่ดูแลเกี่ยวกับการฝึกอบรมค่ะ
อืม
อ่า รวม รวมถึงนะคะ เอ่อ เราจะมี ไลน์ แอด กลุ่มของ เอ่อ ของ อ่า ของศูนย์ดูแลอยู่ อ่า ศูนย์ดูแล อ่า เกี่ยวกับการฝึกอบรมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
สามารถสมัครสอบได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วใน
สมัครเรียนได้เลยค่ะ
นะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าจริงๆถ้าเป็นในส่วนของ ไลน์ แอดนะคะอาจารย์น่าจะสะดวกสุดนะคะในการสอบถามข้อมูล
เอ่อ เดี๋ยวถ้าถ้าเกิดเป็น ไลน์ แอด เดี๋ยวขออัปเดตผ่านหน้า หน้าเว็บอีกทีนึงค่ะ ก็คือ อ่า พอดีเรามีการเปลี่ยน ไลน์ แอด นะคะ เดี๋ยวติดตามผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราก่อน
ค่ะ
ก็คือ
อืม
เว็บไซต์ อ่า ขอเป็น Facebook แล้วกันนะคะ คณะการแพทย์บูรณาการนะคะ
ค่ะ
อ่า ราชมงคลธัญบุรีนะคะ กับ Facebook ของศูนย์การศึกษาต่อเนื่อง และวิทยาการสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราขอ อ่า อัปเดต ไลน์ แอด Official นะคะ ของศูนย์นะคะ ในการติดตามข้อมูลนะคะ
ค่ะแล้วในโครงการอื่นๆล่ะคะนอกเหนือจากโครงการนี้เพราะว่าทางคณะการแพทย์บูรณาการต้องบอกว่าในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งปีเนี่ยจะมีโครงการเยอะมากเลยค่ะในระยะใกล้ค่ะอาจารย์คะจะมีโครงการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็จะมี เอ่อ โครงการนะคะ ศูนย์ เอ่อ เป็นโครงการนะคะ ดูแลผู้สูงอายุ สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นหลักสูตรนี้นะคะ เราการันตีในเรื่องของการมีงานทำนะคะ ในประเทศไทยกับเรามีการทำความร่วมมือนะคะ กับ เอ่อ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุสิทธิกาเฮลท์แคร์นะคะ ที่ เอ่อ มีความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ เอ่อ ในส่วนของคอร์สนี้นะคะ ถ้าเกิด เอ่อ เรียน สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงกับเรานะคะ ก็ฝึกงานแล้วก็ปฏิบัติงานจริงที่ศูนย์ดูแลด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดไปญี่ปุ่นด้วยก็คือจะมีเพิ่มค่าเรียนญี่ปุ่น เรียนภาษานะคะ แล้วก็เราการันตีว่าถ้าเกิดสอบภาษาญี่ปุ่นนะคะ ผ่านก็คือเรามีที่ที่ ที่ทำงานให้นะคะ
ค่ะอันนี้มีกำหนดระยะเวลาในการสมัครไหมคะสำหรับการดูแลผู้สูงอายุสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมงอะค่ะ
คือ คือช่วงนี้ค่ะ อยู่ระหว่างช่วงของการรับสมัครอยู่นะคะ ถ้าเกิดสนใจ
ค่ะก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะค่ะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวมีการอัปเดตเบอร์โทรกับ ไลน์ Official ที่หน้า หน้า Facebook อีกทีนึงนะคะ
ค่ะท้ายนี้ค่ะอาจารย์ขาอยากจะให้อาจารย์ต้องเรียกว่าได้เชิญชวนนะคะคุณผู้ชมผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าการดำเนินการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราแล้วนะคะการที่จะไปเปิดนะคะสถานในการดูแลตรงนี้นะคะอยากให้อาจารย์ได้ให้คำแนะนำหรือว่าเชิญชวนหลายๆคนเนี่ยมาอบรมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจที่จะมีการเปิดขึ้นเป็นหนึ่งอาชีพอะค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของหลัก หลักสูตรนะคะ ผู้ดำเนินการผู้ดูแลผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เราสังเกตว่าผู้สูงอายุนะคะ มากขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุนะคะ ก็ ต้องได้รับการดูแลที่ถูกวิธีนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็สามารถเข้าอบรมหลักสูตรนี้ได้นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเรียนประมาณ สิบแปด วันนะคะ สามารถสมัครได้นะคะ ดูโดยดูโดยข้อมูลดูข้อมูลผ่านนะคะ Facebook คณะการแพทย์บูรณาการหรือศูนย์การศึกษาต่อเนื่องนะคะ และวิทยาการสุขภาพนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็คือสามารถสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็จะเริ่มเรียนประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ
ค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะ เข้าไปดูข้อมูลนะคะ ทาง Facebook คณะการแพทย์บูรณาการราชมงคลธัญบุรีนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันทัศยา อัครศิริรัตนานะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเพื่อสุขภาพคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ที่ให้เกียรติในการพูดคุยกับเรา แล้วก็แนะนำนะคะ การอบรมโครงการผู้ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงรุ่นที่สองค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้าจะมาติดตามจะมีเรื่องราวอะไรนำมาฝากกันค่ะ